안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปที่กำลังจะกลับมาหาแฟนๆกันอีกครั้งหลังจากที่ห่างหายกันไปนาน แบบว่านานนานนานมากๆเลย นั่นก็คือ MOMOLAND นั่นเองนะครับ ในตอนนี้มีการออกมาพูดถึงกันว่า member ของ MOMOLAND นั้นเตรียมตัวที่จะกลับมาทำกิจกรรมแบบวงอีกรอบหนึ่งภายใต้ต้นสังกัดใหม่ด้วย จะกลับมารวมทีมกันเลยแบบครบ member หก คนนะครับในตอนนี้ ซึ่งถือว่าเป็นข่าวที่แฟนๆเนี่ยดีใจกันมากๆเลยกับการประกาศกลับมาของ MOMOLAND อีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีเพลงดังมากๆ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะก็คือ Boom Boom นั่นเองนะครับเกยูชิยมันนุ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 นนูปิดจะเซน Boom Boom นั่นเองเพลงนี้เนี่ยดังมากๆเลยนะครับ และในตอนนี้ก็ยังคงมีคนร้องได้เต้นได้กันอยู่ การประกาศของ MOMOLAND นั้นก็เป็นข่าวดีที่แฟนๆเนี่ยรอเจอกันมากๆ ต่อให้จะมาด้วย member หก คน แฟนๆ ก็ยังโอเค รอบนี้เนี่ยมีการเซ็นสัญญาภายใต้สังกัดใหม่อีกด้วยนะครับ นั่นก็คือ In Yon Entertainment แล้วก็จะมีการประกาศคัมแบ็กวันไหน อัลบั้มเป็นยังไง เพลง title คอนเซปต์อะไรยังไง เดี๋ยวรอการอัปเดตจากทางค่ายอีกที ถ้าหากมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยจะรีบนำมาแชร์เลย และแฟนคลับของ MOMOLAND คิดถึงกันหรือเปล่า ดีใจกันไหมกับการจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งพร้อมกับเซ็นสัญญากับค่ายใหม่เลย เริ่มทำกิจกรรมวงแบบฉ่ำๆไม่ได้เป็นการรวมตัวเพื่อฉลองครบรอบกี่ปี ไม่ได้เป็นการปล่อยคอนเทนต์หรือว่าคัมแบ็กพิเศษ แต่เป็นการกลับมาทำกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ ดีใจกันหรือเปล่า คอมเมนต์มากัน คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ 안녕.